รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หมอบอกว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมที่จะทำในตอนนี้
턱관절이 왼쪽이 굉장히 불분명하셔서 왼쪽이세요. 왼쪽에 여기가.
การผ่าตัดครั้งนี้ไม่สามารถทำได้
ไม่รู้ว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับชีวิตแพรวอะค่ะไปถึงไหน หนูเกิดมาแล้วหนูก็อยากสวยเหมือนคนอื่นเขาอะแต่การที่แบบจะสวยเนี่ยมันมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ก็รู้สึกฝันสลายไปเลยอะค่ะ
แล้วปาฏิหาริย์ก็มีจริงค่ะ
อยู่ดีๆก็ได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล คุณหมอเจ้าของโรงพยาบาลท่านจะเป็นคนดูแลเคสของเราเอง พอมาถึงวันนี้หนูรู้สึกว่าพี่แหวนเป็นนางฟ้า ถ้าหากชีวิตเหมือนกับเทพนิยาย หนูคิดว่าณวันนี้มีพี่แหวนซึ่งเป็นนางฟ้ามาเนรมิตชีวิตใหม่ให้กับหนูแล้ว
การบินไทย ทเวล พลัส
พอเจอหน้าแม่ครั้งแรกแล้วแบบมันคิดถึงอ่ะอยู่ด้วยตั้งหลายวันอ่ะโทรมาทีไรแม่ก็ร้องไห้ตลอด แม่บอกว่าก่อนที่แม่จะปล่อยให้หนูออกมาแบบเผชิญโลกอ่ะ แม่บ่มฟักแม่เลี้ยงดูมามาตั้งเท่าไหร่ ไม่อยากให้หนูเจอแบบเรื่องร้ายๆอีกแล้ว
ก็อยู่ที่บ้านเนาะก็จะบอกว่าขอให้ลูกตื่นมามีความสุขเขาจะได้สุขจริงๆค่ะ
อยากจะบอกแม่ว่ารักแม่มาก
ก็ก็เหมือนกันค่ะ
อยากให้แม่อยู่กับเรานานๆอ่ะ
อืม
ไม่อยากให้แม่แก่
มันเป็นธรรมชาติ
เพราะทั้งชีวิตพวกมีแต่แม่อะถ้าวันหนึ่งไม่มีแม่พวกคงแบบอยู่ไม่ได้อะ
แม้จะมีปัญหาเรื่องฟันและขากรรไกรที่ผิดปกติที่ทางแพทย์เกาหลีได้อธิบายให้เราได้ฟัง แต่สำหรับแหวนแล้ว แม้จะเป็นเพียงแค่ความหวังอันน้อยนิด แหวนก็ยังเชื่อว่าเราต้องพบทางออกจนได้ และด้วยความมุ่งมั่นพยายาม ในที่สุดแหวนก็ได้พบกับทันตแพทย์ในฝันที่ค้นหามานาน ทันตแพทย์อดิศร หาญวรวงศ์
อุ้ยนี่นะอยากจะบอกนะคุณแหวนเนี่ยก็สรรหานะ รู้ไหมว่าหมอฟันของเมืองไทยเนี่ยเก่งนะไม่แพ้ต่างประเทศเลยนะเธอ
อืมฉันก็ว่าอย่างฉันว่าวันนี้นะแพรวนะฟันต้องเรียงเป็นฟันข้าวโพดแน่เลยเธอ นี่ฉันอิจฉาแพรวจังเลยอ่ะเธอรู้ไหมคุณหมอนะคุณหมออ้วนอดิศรนะเป็นทันตแพทย์ที่แบบ
อืม
ฉันทำฟันที่ไหนมาก็ช่างฉันมาเจอที่นี่คุณหมอยิ้มสวยมากยิ้มหวานแล้วหน้าหล่อมากฉันอิจฉาฉันอยากฉันอยากมาทำฟันนี้ฉันน่ะมีโครงการจะมาทำที่นี่เหมือนกันนะคะฉันจะได้ใกล้ชิดคุณหมออดิศรเพราะคุณมายุ่งนะ
หรอ หล่อมาก จริงเหรอ จะบอกคุณหมอหล่อมากเลยอ่ะ
และตอนนี้นะคะแหวนก็อยู่กับทันตแพทย์อดิศรหานวรวงศ์หรือคุณหมออ้วนนั่นเองค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมอย่างที่คุณผู้ชมก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าน้องแพรวของเราตอนนี้ก็เนรมิตมาใบหน้าสวยงามแล้วแต่ว่ายังติดปัญหากับคุณหมอ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยแพทย์เกาหลีก็บอกมาว่า ในเรื่องของโครงหน้ารูปหน้าเนี่ยต้องจัดฟันประกอบไปด้วยเพื่อแก้ไขขากรรไกรโครงหน้าต่างๆ
ครับ ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยคุณหมอมองว่าคุณหมอวินิจฉัยลักษณะใบหน้าของน้องแพรวแล้วเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ครับ ความผิดปกติของเขาเนี่ยไม่ได้มีความผิดปกติแค่ในเรื่องของฟันอย่างเดียว
ค่ะ
เมเจอร์หรือว่าหลักๆของความผิดปกติของเขาเนี่ยอยู่ที่กระดูกขากรรไกร
คือตรงตรงนี้
มันมันเจริญมามันเจริญผิดทิศทาง
อืมค่ะ
นะครับเอียงด้วยแล้วก็ขนาดของกระดูกขากรรไกรซ้ายและขวาไม่เท่ากัน กรณีอย่างนี้เนี่ยจัดฟันอย่างเดียวเนี่ยจะช่วยไม่ได้